Hello สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไอซ์อีกแล้วนะคะ ในช่อง ดรไอซ์ค่ะ วันนี้ค่ะไอซ์จะมาคุยเรื่องของ midlife crisis สำหรับผู้หญิงอย่างเราค่ะ วัยใกล้ สี่สิบ ล่าสุดเพิ่งจะคุยกับเพื่อนค่ะว่า เฮ้ย พอเราแบบจะ สี่สิบ แล้วอะมันไม่เหมือนเดิมเลย คือ energy หรืออะไรก็ตามมันมาโดยที่ไม่รู้ตัว แล้วเราจะทำยังไง ไอซ์มีเคล็ดลับค่ะ ยิ่งป้องกันเร็วเท่าไหร่ ยิ่งดี ใช้เงินน้อยด้วย ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่าจะต้องใช้ใจและวินัยค่ะ ปัญหาของคนวัย สี่สิบ ค่ะ คืออะไรรู้ไหม เมื่อก่อนเราคิดว่าแบบเราเอาง่ายใช่ปะ เข้าคลินิกฉีดเชิดนู่นนี่นั่น ไม่ต้องมาดูแล ไม่ต้องมาทาครีม แต่เดี๋ยวนี้ต่อให้เราไปฉีดโบท็อกซ์อะนึกออกไหมว่ามันไม่ทาครีมไม่ได้ ต่อมาเรื่องที่สองที่เจอคือเรื่องการนอนค่ะ คือวัย สี่สิบเราก็จะเข้าใจว่าเอ้ยเป็นเพราะเราทำงานเปล่าเราเครียดเปล่าอะไรอย่างเงี้ยการนอนก็ไม่ดี แต่จริงๆแล้วมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของฮอร์โมน แล้วฮอร์โมนที่มันสวิงหรือมีปัญหาเนี่ยมันก็ทำให้เราควบคุมความเครียดได้ไม่ดีค่ะ ต่อมาค่ะ เรื่องของการดูดซึมสารอาหาร การย่อยอาหาร เดี๋ยวท้องอืด เดี๋ยวท้องเฟ้อ เดี๋ยวแพ้นั่น เดี๋ยวแพ้นี่ ในชีวิตไม่เคยแพ้มาก่อนเลย วัยเนี้ยเริ่มเจอมากขึ้น แล้วมันส่งผลต่ออะไร การเผาผลาญค่ะ แน่นอนว่ามันไม่เหมือนตอนที่เราอายุ ยี่สิบ อยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้บอกว่าจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าไอซ์เป็นคนที่เริ่มมาดูแลตัวเอง แล้วก็ดูแลเรื่องการเผาผลาญตัวเอง ตอนที่อายุเกิน สามสิบห้า ขึ้นมาแล้ว สมัยยังสาวๆเนี่ย การเผาผลาญตัวเองไม่ได้ดูแลเลยนะคะ สุดท้ายเลยคือเรื่องอะไรรู้ไหมคะ ความสวยค่ะ ความสวยมันจะมาพร้อมกับสุขภาพ หมายความว่าถ้าสุขภาพคุณไม่ดีอ่ะ คือนอนไม่ดีอย่างเงี้ยผิวก็ไม่สวยถูกปะ หรือแบบผมร่วงผมบาง มันก็ไม่สวยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสวยอ่ะ มันมาพร้อมกับสุขภาพ ทีนี้ไอ้ทั้งหมดเนี่ยที่เราพูดกันมาเนี่ย เราจะดูแลตัวเองยังไง ในฐานะของหมอนะคะ เวชศาสตร์ป้องกัน แล้วล่าสุดไอเพิ่งจะไปประชุมเรื่องของ longevity ที่สิงคโปร์ มีคำถามที่น่าสนใจเขาบอกว่าเราจะเริ่มดูแลตัวเองเมื่ออายุเท่าไหร่ และอายุเท่าไหร่ ถึงจะเริ่มดูแลตัวเอง เราจะเริ่มดูแลตัวเอง หรือเริ่มชะลอวัยอะเมื่อเราแก่ อ้าวแล้วความแก่เกิดขึ้นเมื่อไหร่ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ความแก่ของเราเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เราอยู่ในท้อง เพราะว่าเราตั้งแต่แบบเป็นก้อนเซลล์ใช่ไหมคะ แล้วก็ค่อยๆโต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  เพราะฉะนั้นการเริ่มดูแลตัวเองเนี่ยไม่ได้จำกัดอายุเลย เริ่มเร็วเท่าไหร่ได้ยิ่งดี แต่ประเด็นคือถ้าเราเริ่มเร็ว เราก็ไม่ต้องเสียเงิน เสียทรัพยากรอะไรเยอะแยะ ก็เริ่มทีละน้อยๆน้อยๆ แล้วก็ป้องกันตัวเอง ถ้าเริ่มช้าก็อาจจะต้องทำหลายอย่างหน่อย ทีนี้กลับมาค่ะในผู้หญิงวัย สี่สิบ บวกที่มีปัญหาทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นและเราจะต้องทำยังไง ข้อแรกเลยไอ้บอกให้เป็นพื้นฐานค่ะ คือตับและลำไส้ สองอย่างเนี้ยเราจะต้องกลับไปดูแล แน่นอนว่าต้องเน้นเรื่องของปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ กินอาหารที่บำรุงตับ ผักใบเขียวเข้มๆ good fat ลด chemical แอลกอฮอล์เนี่ยนะคะจำกัดได้เราก็ต้องจำกัด แล้วก็อย่าลืมค่ะ ปรับสมดุลของจุลินทรีย์ ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารที่มีพรีไบโอติก มีไฟเบอร์นะคะ แล้วก็ทานโปรไบโอติก ไม่ว่าจะเป็นจากอาหารธรรมชาติ หรือว่าอาหารเสริม ดื่มน้ำให้เพียงพอ หลังจากนั้นเนี่ยเราเข้าไปดูเรื่องของฮอร์โมน ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าฮอร์โมนเนี่ยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยหลากหลายคลินิก มีตรวจเต็มไปหมดเลย เราสามารถที่จะรู้สมดุลของฮอร์โมนได้ เราก็จะช่วยป้องกันได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้ฮอร์โมนทุกคนนะคะ เพราะจริงๆแล้วบางครั้งเราแค่ปรับไลฟ์สไตล์ เราแค่ปรับอาหารเนี่ยนะคะ สมดุลของฮอร์โมนก็กลับมาแล้วค่ะ ต่อมาค่ะ เรื่องต่อมาคือความเครียดแล้วก็การนอนค่ะ ปัจจุบันเนี่ยนะคะ แก้ได้ไม่ยากเลย เรื่องของความเครียดหรือการนอนเนี่ยมีเรื่องของการออกกำลังกายหรือการดูแลตัวเอง รวมไปถึงการทำเองได้ง่ายๆ ก็คือการทำ earthing grounding ถอดรองเท้าเดินเหยียบหญ้าอยู่กับธรรมชาติ ก็สามารถที่จะทำได้ และสุดท้ายเลยท้ายที่สุดเลยค่ะ คือความสัมพันธ์กับคนรอบตัวค่ะ เราจะต้องมีความสัมพันธ์กับคนรอบตัว อะไรที่เป็น toxic relationship ตัดทิ้ง อะไรที่เป็น healthy relationship เก็บไว้ให้เป็นพลังงานบวกค่ะ และนี่ก็คือการดูแลตัวเอง เบื้องต้นนะคะสำหรับ midlife crisis หรือว่าผู้หญิงวัย สี่สิบ แบบเราค่ะ